เดี๋ยววันนี้ป้ากับน้องนิวกินยำมาม่ากันนะคะทุกคน เริ่มจากใส่เครื่องปรุงก่อนเลยนะคะ ก็ น้ำตาล สองช้อนเลยนะคะทุกคน น้องมีบีบมะนาวใส่ให้แม่ ใส่ไอ้นี่นิดนึงเนาะ ใส่น้ำนี่นิดนึง ใส่มะนาวเยอะๆเลยจะได้ เปรี้ยวนะคะทุกคน เปรี้ยวแซ่บ ผงนัวหน่อยนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ทุกคน วันนี้ขอแซ่บหลายๆหน่อยนะ สักหนึ่งวัน เออ น้องบีเหลือน้ำ กระเทียมดองเนี่ย คนจ้า ใส่หมูสับนะคะทุกคน ใส่หมูสับ อ่า ต่อไปก็หมูยอน้องวี หมูยอ ใส่ลงไปเลยจ้า ข้าวโพดจ้า แครอทมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ หัวหอมด้วยจ้า เพิ่มความแซ่บนะคะทุกคน แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยค่ะ คนจ้า คนแล้วชิม เดี๋ยวแม่ชิม อ้าว ขั้นตอนสุดท้ายจ้า มาม่าน้องบีใส่ไปเลย จัดการ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ยำมาม่าวันนี้
ขึ้นเบิ้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน วันนี้ป้ากับน้องนิวมากิน ยำมาม่านะคะ ทุกคน มากินด้วยกันนะคะ น้องนิวมีผักอะไรบ้างคะน้องนิววันนี้
มีถั่วค่ะ
อ่ามีถั่ว
มีแครอท มี ผักกาดด้วยค่ะ
ผักกาดขาวจ้า
ขาว
อันนี้ผักกาด
ผักกาดหอม
อ่า แล้วก็
มีหอมจ้า
หอมหอม
หอมหัวใหญ่
มีแครอทจ้ะ กินกันเลยนะคะ เอาเลยน้องนิว แซ่บเลย อันนี้หมูยอ ถ้าป้ากินคนเดียว ใส่พริกเยอะ อันนี้ พบกันคนละครึ่งทางกับน้องนิวนะคะทุกคน อืม ตับ ตับนะ ยาว อ่อนๆมาเลยนะ ตัวกินผัก เอาเลยน้องนิว เมื่อกี้น้องนิวไปเอาวัวลงน้ำนะคะเพื่อนๆ เก่งมากเลยตัวแค่นี้ น้องนิวอายุสิบสองนะ ป้าของน้องนิวโดนน้ำร้อนลวกขาไปเอาวัวลงน้ำไม่ได้ทุกคน ก่อนที่จะถ่ายคลิปน้องน้องนิววิ่งไปเอาวัวลงน้ำสี่ตัวนะคะทุกคน วัวสี่ตัว เอาลงน้ำได้สบายมากเลย มองเห็นไหมคะ ข้าวโพดค่ะทุกคน อืมหวาน อืมสุดยอดเลย ปีนี้แรงมากเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่เข้าพรรษามายังไม่ฝนเลยสักครั้งเดียว แรงมากเลย แรงสุดๆ เอาเลยน้อง อันนี้ รักษาโควิดได้ไหม กินแล้วมันแบบว่า จมูกมันโล่งเลยค่ะเนี่ย หอมหัวใหญ่ เป็นหวัดน่าจะกินแล้วดีนะเนี่ย แซ่บเนาะ อืม แก้เผ็ด ใช่ไหม พด อุ้ยเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวขึ้นไปทำไมเนี่ย เหมียวเหมียวค่ะ ถ่ายคลิปทีไรต้องมีส่วนร่วมทุกที ก็ก็หลายๆคนก็อยากรู้นะคะว่าป้าเป็นใครเนาะ เป็นมายังไงถึงได้มาเปิดช่องนะคะทุกคนก็ ป้าขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ท้ายๆเนาะกินยำเสร็จแล้วเดี๋ยวปล่อยให้น้องนิวอร่อยไปก่อน ก็ขอแนะนำตัวเองนะคะว่าป้าเป็นใครมาจากไหนนะคะทุกคนป้าก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคนมีอาชีพขายขนมจีนน้ำยาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะทุกคน ก็ปกติแล้วก็จะเดินทางไปกลับทุกวันเลยนะคะทุกคน ระยะทางก็ร้อยกว่าโลนะคะทุกคนก็ไปขายขนมจีนน้ำยาอยู่ที่ตลาดนัด คลองถมที่บุรีรัมย์นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดนะคะเพราะว่า โควิดนะคะทุกคนก็รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับไปขายเหมือนเดิมนะคะทุกคน ส่วนร้านขนมจีนของป้าขายดีไหมนะคะทุกคนก็จะบอกว่าถ้าเราไม่กระทบกับโควิดนี่คือขายดีมากนะคะทุกคนขายดีจริงๆเลยนะคะทุกคน ป้าเคยจ้าง เด็กช่วยเสิร์ฟสี่คนเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันขายดีมากมันทำไม่ทันนะคะทุกคนแต่ว่าตั้งแต่สองปีมานี้ตั้งแต่มีโควิดมาก็คือ ก็โละโละพนักงานนะคะทุกคนคือว่า ไม่ไหวนะคะทุกคนตลาดก็ ยังไม่ปิดตัวแต่ว่าไม่มีใครเดินนะคะจากแม่ค้า ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเหลือน้อยมากขายก็ขาย เพื่อความอยู่รอดนะคะทุกคนแต่ขายเอาเก็บนี้ไม่มีนะคะทุกคนช่วงนี้ ก็ สเอที่ป้าได้มาเปิด ช่องนะคะเพราะว่าตั้งใจที่จะถ่ายทำวิถีชีวิตแม่ค้าคลองถมนะคะทุกคนแต่ว่าส่วนมากตอนนี้ก็จะถ่ายทำเรื่องอื่นๆไปก่อนเพราะว่าคลองถมก็ไม่ได้ขายนะคะทุกคน ถ้าขายเป็นปกติเมื่อไหร่ คลิป เกี่ยวกับการขายขนมจีนก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน บรรยากาศในร้านอะไรแบบนี้นะคะ คือป้าจะขายขนมจีนแล้วปลูกผักเองเกือบทุกอย่างนะคะ ทุกคนก็มีทั้งผักบุ้งผักชีลาวผักชีจีน มีแตงกวา มีถั่ว มี <laughs> จะหลับ มีถั่ว มีแตงกวาผักชีจีน ผักชีลาวนางรักนะคะ ทุกคนทุกอย่างที่กินกับขนมจีนคือปลูกทุกอย่างเลย เพราะว่าเป็นร้านที่ขายขนมจีนบุฟเฟ่ผักนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายถ่ายทำบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ปิดโควิด ก็เลยต้องทำคลิปแบบทั่วไปนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องของป้านะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนแต่ป้าก็พอใจพอใจมากนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้วันนี้ป้ากับน้องนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน <laughs>